It's a revolution, and we'll make it out to die. It's a revolution.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีธนูทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Queen H Channel ช่องที่เป็นมากกว่าการดูดวงค่ะ เราเป็นทั้งเพื่อนทั้งที่ปรึกษา แล้วก็เป็นแหล่งพลังงานบวกที่พร้อมจะส่งต่อสิ่งดีๆให้กับทุกคนนะคะ Positive in Positive way because you are limitless ค่ะ และในวันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงความรักของเพื่อนๆชาวราศีธนูทุกคนค่ะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2564 นะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่า พลังงานความรักของคุณนะจะเป็นยังไงกันบ้างค่ะ ก่อนจะไปเริ่มต้นกันนะคะ before we get started ค่ะ อยากจะบอกให้กับทุกคนรู้ไว้ว่านี่คือ general reading ค่ะ ดังนั้นนะคะ อย่านำมันไปตัดสินใจใดๆจนกว่าเราจะได้เช็คดวงส่วนตัวด้วยกันค่ะ ซึ่งรายละเอียดการเช็คดวงส่วนตัวด้วยกันการขอคำปรึกษานะคะ การโค้ช การเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ค่ะ อยู่ในช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นกันที่คนโสดก่อนและจะ skip ข้ามนะคะ ไปยังคนที่มีคนคุย status ไม่ชัดเจนค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะคะ มาดูกันเลยดีกว่าว่า พลังงานของคนโสดจะเป็นยังไงกันบ้างค่ะ สำหรับเพื่อนๆคนโสดนะคะ นี่คือพลังงานหลักของคุณค่ะ ก็คือ Six of Chalices ค่ะ โอ้ต้องบอกเลยว่าในเดือนนี้นะคะ คุณกำลังจะได้เจอกับความสุขในเรื่องของความรักค่ะกำลังจะบอกว่าคุณอาจจะมีความสุขกับคนในครอบครัว อาจจะได้ spend time กับคนที่คุณรักนะคะ เพื่อนของคุณ คนรอบข้างของคุณ หรือคนโสดบางคนในที่นี้เนี่ยมีโอกาสที่จะได้เจอกับเนื้อคู่ คู่ชีวิตของคุณ คู่แท้ของคุณนะคะ ที่จะมาเจอผ่านแบบการไปสังสรรค์หรือว่าการเดินทางนะคะ คุณรู้สึกว่าคุณอาจจะได้เจอกับสถานที่ริมน้ำนะคะ อาจจะไปล่องเรือหรือไปทะเล หรือแม้กระทั่งการไปเที่ยวกับคนในครอบครัวเนี่ยก็อาจจะเป็น chance ที่จะทำให้คุณเนี่ยได้เจอกับคนใหม่ๆที่จะเข้ามาในชีวิตนะคะ คุณเป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์นะ แล้วก็เป็นคนที่หาเงินเก่งด้วยสำหรับบางคนนะ บางคนในที่นี้นะคะ ในเรื่องของความรักเนี่ยดูปล่อยวาง แล้วก็ปล่อยวางเรื่องเนื้อคู่ไปด้วยค่ะ บางคนมีไปดูหมอนะ แล้วหมอดูบอกว่าคุณไม่มีเนื้อคู่ คุณก็เลยดูปล่อยวางไป แต่ควีนต้องบอกเลยว่าคุณมีเนื้อคู่แน่นอนนะคะ และในเดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นไปเนี่ย มีโอกาสที่คุณจะได้เจอกับคนคนนี้ที่จะเข้ามาในชีวิตค่ะ ที่จะทำให้คุณสัมผัสกับความรู้สึกน่ารักนะคะ รู้สึกรัก แล้วก็ความรู้สึก take care ใครบางคนและมีใครบางคนที่ take care ดูแลเราเป็นห่วงเป็นใยเรานะคะ บางคนในที่นี้เนี่ยอาจจะได้เจอกับคนที่เป็นรุ่นน้องหรือว่าเป็นรุ่นพี่นะคะ ความสัมพันธ์อาจจะเริ่มต้นจากความเป็นพี่น้องกันมาก่อน ก็เป็นได้นะคะ ถ้าดูจากไพ่ตรงนี้นะก็ต้องบอกเลยว่า ความรักนะคะกำลังจะดีขึ้นค่ะ ไม่ต้องเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเนาะคนเรามีไทม์ไลน์ที่ต่างกันค่ะ และการที่คุณยังโสดไม่ได้หมายความว่าคุณเป็นคนไม่ดี คุณฉันไม่มีฉันไม่ได้หมายความว่าฉันเป็นคนไม่ดีฉันดีไม่พอนะคะ เพียงแต่ว่าคุณจะพบเจอกับคนที่ไม่ทำให้คุณลำบากใจนะคะ พบเจอกับคนที่เป็นเนื้อคู่เป็น soulmate ของคุณเป็นรักแท้ของคุณนะ เป็นคู่ชีวิตที่จะสามารถสานต่อได้และควีนมั่นใจเลยว่า ตั้งแต่กุมภาพันธ์นี้เนี่ยคุณจะได้เจอกับคนคนนี้นะคะ ที่จะทำให้คุณยิ้มได้ค่ะ หน้าที่ของคุณนะคะ เตรียมตัวให้พร้อมนะ แล้วก็เปิดโอกาสให้ตัวเองเนี่ยได้ไปอยู่ในสังคมต่างๆ หรือว่าได้ไปในสถานที่ท่องเที่ยว หรือว่าได้พบปะพบเจอกับคนใหม่ๆนะคะ ซึ่งความรักก็ต้องบอกเลยว่าจะดีมากนะ โดยเฉพาะความสัมพันธ์ของคุณกับคนในครอบครัวค่ะ บางคนในที่นี้นะคะ มีโอกาสจะได้ใช้เวลาอยู่กับคนในครอบครัวนะ ก็พอเรามีความสุขเนาะ เรารักครอบครัว เดี๋ยวพลังงานความสุขเนี่ยมันก็จะส่งต่อไปคนอื่นๆ แล้วมันก็จะ attract love into your life นะคะอ่ะทีนี้ก่อนจากกันค่ะ เรามาดูไพ่โลกสวยดีกว่าว่าไพ่โลกสวยของควีนเนี่ยมีอะไรอยากจะบอกนะคะ ถ้าใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ค่ะ หลังมาหาควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะ โอเคค่ะ นี่คือพลังงานของคุณที่ได้นะคะ คนโสดก็คือ chemistry ค่ะ There is a strong magnetic attraction here นะคะ ค่อนข้าง obvious ว่าคุณจะได้เจอกับใครสักคนนะคะ ที่มีเคมีตรงกันกับคุณค่อนข้างมากนะ ที่จะทำให้คุณรู้สึกกระตือรือร้นและรู้สึกว่าโอ๊ยคนนี้เป็นคนที่ใช่จักรวาลฟ้าส่งมาแน่นอนเลย เป็นคนที่มูเตลูมากค่ะ และคนนี้เนี่ยเป็นไปได้สูงมากว่าจะเป็นคนที่เป็น soulmate ของคุณเป็นเนื้อคู่ของคุณนะคะ เป็นคนที่มีเคมีตรงกันกับคุณมีไลฟ์สไตล์คล้ายๆกันค่ะ บางคนในที่นี้นะคะอาจจะเป็นคนติดบ้านรักบ้านรักครอบครัวนะ คุณก็อาจจะได้เจอคนที่รักครอบครัวเหมือนกันที่เข้ามาค่ะ และอีกใบหนึ่งนะคะก็คือ make the effort นะคะ This love is worth taking risk. You are called to move forward นะคะ ความรักในครั้งนี้ค่ะ คุ้มค่าและคู่ควรกับการที่คุณจะลองเสี่ยงนะคะ ก้าวไปเลยค่ะข้างหน้านะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะเจออะไรที่ยังไม่ได้ดั่งใจแต่ตอนนี้นะคะ คุณได้ move on ได้ผ่านมันไปได้แล้วค่ะ และนี่ถึงเวลาแล้วที่สถานการณ์ต่างๆเนี่ยมันจะ shift มันจะเปลี่ยนไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นนะคะ คุ้มค่ากับการทุ่มเท ทุ่มแรงกายแรงใจนะ บางคนอยากได้ เนื้อคู่เนี่ย ก็อาจจะไปบนบานศาลกล่าวหรืออะไรก็ตามแต่คือ มันทำถูกต้องแล้วมันไปถูกต้องแล้วไม่ว่าคุณจะทำอะไรอะ่ะขอแค่ลองกล้าที่จะออกจาก comfort zone ตัวเองนะคะ แล้วมันก็จะทำให้คุณได้สัมผัสกับประสบการณ์รักที่จะเข้ามาในชีวิตอีกครั้งหนึ่งค่ะ และก่อนจากกันอย่างแท้จริงนะคะ มาดูอาหารที่คุณควรทานและงดทานในเดือนนี้ค่ะ ในเดือนนี้นะคะ งดทานโดนัทก่อนนะคะ โดนัท นมสดโดนัทวานิลางดก่อนนะคะ ไม่เสริมดวงค่ะ แต่สิ่งที่เสริมดวงนะคะ จะเป็นน้ำส้มนะคะ จะเสริมดวงของคุณให้เป๊ะปังดังเวอร์ในช่วงนี้นะคะ แต่ถ้าใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะคะหลังไมค์มาควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ See you on the next clip video. Bye. สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีธนูนะคะ คนที่มีคนคุย status ไม่ชัดเจนทุกคนค่ะ นี่คือการอ่านของคุณนะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าพลังงานความรักของคุณจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เริ่มต้นจากพลังงานของคุณนะคะ ก็คือ 10 ดาบนะคะ ต้องบอกเลยว่าในช่วงนี้นะคะ คุณมีความเจ็บปวดเรื่องของความรัก หรือว่าเจ็บปวดในเรื่องของเขาอะค่ะ อาจจะมี argument กันมาก่อนสำหรับบางคน หรือบางคนไม่ได้มี argument กัน แต่ว่าทุกข์เพราะความคิดตัวเอง suffer suffer นิดนึงนะ ไม่ได้นิดนึงอาจจะปวดรวดร้าวมากควีนว่าคุณกำลังงงๆกับความคิดของเขาแล้วก็ความรู้สึกของเขาว่าที่จริงแล้วเนี่ยเขารู้สึกยังไงกับคุณกันแน่ทำไมเขาไม่ชัดเจนเลยทำไมเขาไม่พูดเลยหรือแบบทำไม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 คือพอเวลามันเป็นคำถามว่าทำไมเนี่ยมันก็เลยทำให้คุณคิดต่อไปไกลแล้วมันคิดไปในทิศทางที่ลบบางทีก็รู้สึกเจ็บปวดรวดร้าวทรมานหรือว่าบางคนเนี่ยทุกข์จากการที่ไปดูดวงดู Pick A Card ช่องอื่นอะไรเงี้ยหรือ Pick A Card ช่องควีนนี่คุณไปดูช่องไหนแล้วอาจจะแบบเขามีคนอื่นค่ะเขาไม่รักคุณเป็นไปไม่ได้อะไรเงี้ยมันก็จะทำให้คุณรู้สึก suffer รู้สึกปวดร้าวทรมานใจแล้วก็รู้สึก doubt ในความสัมพันธ์ตรงนี้ค่ะว่ามันจะเป็นไปได้จริงๆหรอฉันจะได้เขาเป็นแฟนใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยแก คือ <laughs> จะบอกว่าไงดีมันทุกข์เพราะว่าความคิดของตัวเองด้วยส่วนหนึ่งนะคะจริงๆถามว่าการกระทำของเขาด้วยไหมควีนว่า ไอสิ่งที่เขาเป็นอยู่อะคือเขาอาจจะเป็นคนนิ่งๆเย็นชามาหายๆหรืออาจจะไม่ค่อยได้พูดอะไรไม่ค่อยได้ express his love มากเท่าไหร่แต่ที่จริงแล้วควีนต้องบอกเลยว่าเขารู้สึกดีกับคุณนะและ เขาไม่ได้อยากที่จะเสียคุณไปเลยเว้ย เขาอยากมีคุณอยู่ในชีวิตนะคะเพียงแต่ว่าบางอย่างมันบีบให้เขาต้องเย็นชาหรือบางอย่างเนี่ยบีบให้เขาต้องไม่สามารถแสดงความรู้สึกได้เช่นในตอนนี้เนี่ยเขาโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินอยู่เป็นต้นในช่วงที่ผ่านมาอะไรเงี้ยมันเลยทำให้เขาไม่ได้ให้ความชัดเจนกับคุณเท่าที่ควรนะคะอย่างที่คุณรู้สึกว่าฉันต้อง deserve แบบสิ่งที่มัน better กว่านี้สิแต่ว่าที่ดูสิ look what you made me do ดูสิคุณแบบทำให้ฉันทำอะไรทำให้ฉันแบบเป็นบ้าไปแล้วอะไรเงี้ยธนูบางคนเป็นอย่างนี้นะคะทีนี้ถามว่าแล้วเขาล่ะรู้สึกยังไงกับคุณนะคะนี่คือไพ่ที่ได้รับนะคุณรู้สึกว่าเขาเพิ่งจะ change จริงๆมัน slowly change มาตั้งนานแล้วแต่ตอนนี้มันค่อนข้างเด่นชัดในเดือนกุมภาพันธ์นะคะว่า เขารู้สึกตัวเขาเริ่มจะคงที่และทางด้านอารมณ์ ความรู้สึก งานเงิน หรือสิ่งที่เขาคิดไว้ คือที่ผ่านมามันยังล้มลุกคลุกคลาน หรือว่ามันยังไม่ได้เป็นในแบบที่ต้องการเลยทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถโฟกัสที่คุณได้ 100% แต่ทุกครั้งเวลาที่เขาว่างหรือเวลาที่เขาแบบ คิดถึงคุณนะ เขาคิดถึงคุณอยู่คนเดียวนะคะ ไม่ได้มีคนอื่นเลยนะคะ จริงๆแล้วควีนก็อยากจะบอกว่า เขาแอบมองคุณ เขาแอบดูคุณอยู่แล้ว บางทีเนี่ยคนของคุณแม่งมาเข้าฝันคุณด้วย หรือคุณเนี่ยไปเข้าฝันเขาด้วย คือตอนนี้เหมือนเขารู้สึกว่าทุกอย่างสำหรับเขาเริ่ม stable เริ่มคงที่แล้ว ดังนั้นเนี่ยเขาอยากที่จะใกล้ชิดคุณมากขึ้น หรือว่าอยากที่จะพูดคุยกับคุณมากยิ่งขึ้นควีนมองว่าความรู้สึกที่เขามีต่อคุณมันมั่นคงเสมอต้นเสมอปลายชอบคุณยังไงก็ยังชอบคุณอย่างนั้นอยู่เพียงแต่ว่าไม่ได้แสดงออกอะไรหรือว่าไม่ได้ทำอะไรที่มันแบบจริงๆจังๆชัดเจนซะทีเดียว แต่ในใจของเขาเนี่ยมันก็ยังมีคุณอยู่ และตอนนี้ค่ะเขาเริ่มคิดถึงเรื่องอนาคตระหว่างคุณและเขา และควีนมองว่าในเดือนนี้เนี่ยเขาจะทำให้มันชัดเจนมากยิ่งขึ้น ควีนไม่ได้บอกว่าเขาจะขอคุณเป็นแฟน แต่เขาจะทำให้มันชัดเจน เขาจะทำให้คุณรู้สึกดี และเขาจะทำให้คุณ ไม่ suffer เหมือนอย่างที่เคยเป็นนะคะ ดังนั้นในเดือนนี้เนี่ยความสัมพันธ์ของคุณและเขาเนี่ย มันมีโอกาสที่จะกลับมาคุยกัน จับมือกัน แล้วก็เดินต่อไปข้างหน้าด้วยกันนะคะ แบ่งเบาทุกข์แบ่งเบาสุขด้วยกัน ควีนยังรู้สึกอีกว่า เขาคิดเรื่องอนาคตกับคุณและเขารู้สึกแล้วว่าในวันที่ฉันพร้อม คุณจะต้องเป็นแฟนเขาแน่ๆ และมันเป็นเช่นนั้นค่ะ เพราะตอนนี้เขารู้สึกว่าเขาพร้อม ถึงมันจะยังไม่ได้ 100% แต่เขารู้สึกว่าเขาพร้อม พร้อมที่จะเดินไปข้างหน้ากับคุณ พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่กับคุณ พร้อมที่จะให้ความสัมพันธ์นี้เนี่ยมัน worth คือมันมีคุณค่า แล้วก็พร้อมที่ให้ความสัมพันธ์นี้เนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงและชัดเจนและ long lasting แปลว่า forever คือตลอดไปเหมือนเขาว่าอยากที่จะอยู่กับคุณตลอดไป อยากที่จะไปต่อกับคุณและจับมือคุณเดินไปต่อเรื่อยๆ อยากรู้ว่ามันจะไปจบลงที่ตรงไหน แต่เขาก็หวังว่าในปลายทางแล้วเนี่ยเขาจะมีโอกาสได้สร้างครอบครัวร่วมกับคุณ และในเดือนกุมภาพันธ์นี้มันจะชัดเจนมากยิ่งขึ้นเขาจะเข้าหาคุณมากยิ่งขึ้น และคุณสองคนเนี่ยอาจจะมีโอกาสนะคะ ที่จะได้พูดคุยถึงแผนอนาคตบางอย่างที่มีร่วมกันค่ะ และนั่นถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะคะ หวังว่าทุกคนเนี่ยจะ enjoy ไปกับ <laughs> วิดีโอตรงนี้นะคะ หวังว่าจะทำให้คุณเนี่ยยิ้มได้ แล้วก็ทำให้คุณมีความหวังมากยิ่งขึ้น ต้องบอกเลยว่าเขาจะเข้าหาคุณมากขึ้นค่ะ อาจจะแบบไม่ได้มากแบบสมมติว่า แบบคนทั่วไปแบบเต็ม10มาเต็ม10เลยอาจจะยังไม่ขนาดนั้น แต่ต้องบอกไว้เลยว่าในใจของเขาเนี่ยมันมีคุณและเขาพยายามที่จะเข้าหาคุณค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูไพ่โลกสวยดีกว่าว่าไพ่โลกสวยของควีนเนี่ยมีอะไรอยากจะบอกนะคะ ถ้าใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาไปการส่วนตัวอยากให้โค้ชไปการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ค่ะ หลังไมค์มาหาควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะ นี่คือพลังงานที่คุณได้รับนะคะ reconciliation ค่ะ Someone from your past is returning to your life นะคะ ใครบางคนจากในอดีตชาติกำลังจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ อีกนัยยะหนึ่งก็คือ คนคนนี้เนี่ยเป็นคนของคุณนะคะ จากในอดีตชาติที่มีอดีตชาติร่วมกันมานะ แต่กว่าจะได้สมหวังกันเนี่ย มันก็อาจจะแบบมีความลำบากเป็น10ดาบบ้าง แต่มันคือรักแท้ของกันและกันนะคะ อย่าไปคิดมากค่ะ และควีนยังรู้สึกว่าถ้าเขาแบบเงียบหายไปเนี่ย เขาจะติดต่อกลับมาหาคุณนะคะ เร็วกว่าที่คุณคิด และคนเก่าๆของคุณในชีวิตของคุณเนี่ยอาจจะมีการแบบส่องคุณด้วยนะคะสำหรับบางคนค่ะ แต่บอกเลยว่าคุณและเขาเนี่ยมีความผูกพันกันมาจากในอดีตชาติเลยนะคะ บางคนเนี่ยเป็น soulmate กันมา เป็นโชคชะตาต่อกันมาอะไรเงี้ยจ้ะนะอ่ะและอีกใบหนึ่งนะคะก็คือ let go of the need to control นะคะ allow the situation to unfold naturally นะคะ คืออย่าไปบังคับกะเกณฑ์ให้มันเป็นไปในแบบที่ฉันต้องการ บางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันเป็น divine timing แปลว่า ในช่วงเวลาที่เหมาะสมของมัน และตอนนี้มันถึงเวลาที่เหมาะสมแล้วที่เขาจะเข้าหาคุณมากขึ้น หรือว่าความสัมพันธ์จะเริ่มชัดเจนมากยิ่งขึ้น ไม่จำเป็นต้องไปบังคับว่าเอ้ยต้องเป็นอย่างนี้เขาต้องชอบฉันเขาต้องเข้ามาหาฉันแบบ 100% สิทำไมเป็นอย่างนี้อย่างนี้ มันเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะ เราไม่สามารถบังคับให้สถานการณ์เป็นไปอย่างที่ต้องการได้ แต่เราบังคับตัวเราเองอะให้เราทำในสิ่งที่มันถูกต้องหรือว่าสิ่งที่เราต้องการได้โดยที่สิ่งนั้นเนี่ยไม่ได้เบียดเบียนตัวเองและเบียดเบียนผู้อื่นนะคะ สิ่งเดียวที่ทำได้คือบังคับตัวเอง บังคับใจตัวเอง แม้กระทั่งจิตตัวเองยังบังคับยากเลยค่ะ เวลานั่งสมาธิเนี่ยบางทีจิตมันก็ยังฟุ้งซ่านบ้าง เราก็ยังไม่สามารถ control จิตเราได้เลยนะ ดังนั้นเนี่ยนับประสาอะไรจะไป control คนอื่น มันเป็นไปไม่ได้แล้วค่ะ ปล่อยวางนะคะ ปล่อยวางวิธีการที่อยากจะให้มันเป็นในแบบที่ต้องการ หรือว่าปล่อยวางว่าเขาต้องเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้สิอะไรเงี้ยลองปล่อยวางแล้วก็ let it go let it flow เป็นเอลซ่าไปนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะได้ไม่กดดันคุณแล้วก็เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ และก่อนจากกันอย่างแท้จริงนะคะ เรามาดูไพ่อาหารที่คุณควรทานและงดทานนะคะ เริ่มต้นจากอาหารที่คุณควรงดทานก่อนในเดือนนี้ และอาหารที่คุณควรทานค่ะ อาหารที่คุณควรงดทานนะคะ จะเป็นโดนัทนะคะ งดทานก่อนในเดือนกุมภาพันธ์นะ ไม่เสริมดวงค่ะ แต่สิ่งที่เสริมดวงนะคะ จะเป็นน้ำส้มค่ะ อันนี้นะ จะช่วยให้ดวงของคุณเนี่ยเป๊ะปังดังเฟอร์ในช่วงนี้นะคะ และถ้าใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะคะ หลังไมค์มาควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ See you on the next clip video ค่ะ Bye.